อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน ในนามของ มูลนิธิศูนย์ทนายความมุสลิม ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง ต่อครอบครัวของอิสมาอิล ปาโอมานิ ซึ่งเป็นอดีตจำเลยอดีตผู้ต้องหาในคดีความมั่นคง ซึ่งมีหมายจับปวิอาญาสองหมาย ท้ายที่สุดนี้อัยการได้สั่งไม่ฟ้อง และได้กลับมาใช้ชีวิต อยู่อย่างเป็นสุขกับครอบครัวอันเป็นที่รักของเขา และเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้เวลา เก้านาฬิกา นางอิสมาแอล ปาโอมานิก็ได้ถูกคนร้าย ยิงที่บ้านของเขาเองถึงแก่ความตาย ครับ จึงเป็นคำถาม ของผู้ที่ตกเป็นผู้ต้องหาหรือจำเลยในคดีความมั่นคง นะครับว่าในขณะนี้ ศพของอิสมาแอล ปาโอมานิเป็นศพที่ห้า ของผู้ต้องหาและจำเลยในคดีความมั่นคงที่ถูก ฆ่าจนถึงแก่ชีวิตในระยะเวลาสามเดือนที่ผ่านมา เราจึงเป็นคำถามต่อรัฐว่ารัฐ จะรับผิดชอบได้อย่างไร ต่อชีวิตของผู้บริสุทธิ์เหล่านั้น นะครับทั้งที่อัยการไม่สั่งไม่ฟ้องหรือจำเลยที่ เสียชีวิตไปโดยศาลได้พิพากษายกฟ้องแล้วซึ่งเราถือว่าเขานั้นเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ เราจะต้องทบทวนนโยบายของตัวเองนะครับในการที่จะให้ความคุ้มครองปกป้องชีวิตของผู้บริสุทธิ์นี้ ไม่ให้ถูกทำลายไปได้อย่างไร ใช่เพียงแต่ว่าเขาเป็นเพียงผู้ต้องสงสัยหรือผู้ต้องหาหรือจำเลย เมื่อกระบวนการยุติธรรมไม่สามารถที่จะเอาความผิดของเขาได้ ระบบของอำนาจมืดอาจจะกลับมาสู่อีกครั้งหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้น การปล่อยให้ผู้กระทำความผิดลอยนวลนั้น ก็จะเป็นเยี่ยงอย่างนะครับต่อไปในแบบอย่างในอนาคต มูลนิธิศูนย์ทนายความมุสลิมเป็นห่วงกังวลอย่างยิ่ง ต่อสถิติของจำเลยหรือผู้ต้องหาที่ได้เสียชีวิตไปในช่วงสามเดือนที่ผ่านมาดังกล่าวแล้ว เราจึงขอเรียกร้องให้รัฐใช้มาตรการอย่างเข้มข้น ในการที่จะจับกุม บุคคลที่กระทำความผิดมาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมได้นะครับและท้ายที่สุดนี้ เราอยากที่จะแสดงความเสียใจอย่างสูงอีกครั้งหนึ่งต่อครอบครัวของอิสมาแอล ปาโอมานินะครับในฐานะที่เขาเป็นผู้บริสุทธิ์และถูกสังหาร ด้วย ไม่มีใครสามารถที่จะนำผู้กระทำความผิดมาลงโทษได้ และอยากที่จะเรียกร้องให้มีการตั้งคณะกรรมการ สอบสวน ข้อเท็จจริง ในการกระทำดังกล่าวเพราะมีพยานหลักฐานเงื่อนงำที่เป็นข้อพิรุธหลายอย่าง ในการเสียชีวิตของนายอิสมาแอล ปะโอมานิอยู่นะครับถ้าได้มีการตั้งกรรมการอิสระในการตรวจสอบข้อเท็จจริงที่มาจากหลายภาคส่วนเราอาจจะค้นหาความจริงได้ว่าการตายของเขาเกิดจากฝีมือของใคร วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์